สวัสดีครับ เรามาดูโจทย์การชั่งน้ำหนักบนล้อเลื่อนนะครับ ขณะที่ล้อเลื่อนกำลังเลื่อนขึ้นบ้างนะครับ โจทย์ข้อนี้นะลูกเขาบอกว่าชายคนหนึ่งมีมวล ห้าสิบห้า กิโลนะครับ ยืนอยู่บนล้อเลื่อน ซึ่งถูกดึงขึ้นไปนะครับ ด้วยความเร่ง สอง เมตร ต่อวินาที กำลังสองนะครับ โดยที่พื้นเอียงนะลูกทำมุม สามสิบเจ็ด องศากับแนวระดับจงหาแรงปฏิกิริยาที่พื้นของล้อเลื่อนนะครับ นั่นก็คือโจทย์ข้อนี้ถามหาแรง N หลังจากที่พวกเรารู้สูตรลัดเทคนิคในการคิดกรณีล้อเลื่อนมันเลื่อนลงแล้ว เรามาดูสิครับว่าถ้ากรณีที่ล้อเลื่อนมันเลื่อนขึ้นบ้างนะครับ เราจะใช้สูตรอะไรนะครับ สูตรลัดในการคำนวณเกี่ยวกับการหาแรงปฏิกิริยาที่พื้นกระทำต่อชาย กรณีล้อเลื่อนถูกดึงขึ้นนะครับ ด้วยความเร่ง สอง เมตร per sec square นะครับ จะใช้สูตรอะไร ใช้สูตรนี้ครับลูก N หาได้จาก M คูณ G บวก A sin เซตานะครับ ซึ่งมุมเซตาในที่นี้ก็คือ สามสิบเจ็ด องศา เราก็กลายเป็น A sin สามสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ เราก็แทนค่าลูก M เป็น ห้าสิบห้า นะครับ มวล ห้าสิบห้า กิโล นี่ไงครับลูก มวล ห้าสิบห้า กิโลนะครับ แล้วก็ G เป็น สิบ บวก A โจทย์ให้มาแล้วครับลูก A มีค่าเป็น สอง เพราะฉะนั้นเราต้องแทนความเร่งเป็น สอง นะครับ แล้วก็ sin สามสิบเจ็ด นะครับ มีค่าเป็น สาม ส่วน ห้า นะครับ หลังจากนั้น จะได้ n มีค่าเท่ากับนะครับ ห้าสิบห้า นะครับ สิบ บวกกับ สอง คูณ สาม เป็น หก ได้ หก ส่วน ห้า นะครับ หก ส่วน ห้า แล้วหลังจากนั้นนะครับ อาจารย์เอา ห้าสิบห้า แจกแจงเข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็น ห้าสิบห้า ไปคูณ สิบ เป็น ห้าร้อยห้าสิบ บวกกับ ห้าสิบห้า ไปคูณ หก ส่วน ห้า นะครับ ห้า ตัด ห้า ได้ สิบเอ็ด แล้วไปคูณกับ หก เป็น หกสิบหก นะครับ จะได้ n มีค่าเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ บวก หกสิบหก ได้ หกร้อยสิบหก นิวตันนะครับ นี่คือคำตอบของข้อนี้ นั่นหมายความว่าชายคนนี้นะครับลูก มีมวล ห้าสิบห้า กิโล ถ้ายืนอยู่บนพื้นเขาจะหนัก ห้าร้อยห้าสิบ นิวตัน แต่เมื่อเขายืนอยู่บนล้อเลื่อนนะครับ ซึ่งถูกดึงขึ้นไปด้วยความเร่งสองนะครับ ชายคนนี้จะมีน้ำหนักถึง หกร้อยสิบหก นิวตันนั่นเอง นี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ เห็นไหมครับว่าโจทย์เกี่ยวกับการชั่งน้ำหนักบนล้อเลื่อนนะครับ สำหรับเลื่อนขึ้นและเลื่อนลง พวกเรารู้เทคนิคแบบนี้แล้ว ก็ไม่ใช่อุปสรรคและปัญหาสำหรับพวกเราอีกต่อไป ซึ่งอาจารย์ขอเน้นย้ำนะครับว่าโจทย์ลักษณะนี้ชอบออกข้อสอบอยู่บ่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ และถ้าใครอยากได้เทคนิคดีๆแบบนี้ ฝากพวกเรากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ เพื่อที่อาจารย์จะได้ทำคลิปเทคนิคดีๆ ในเรื่องอื่นๆมาฝากพวกเราอยู่เป็นประจำครับ ขอบคุณครับ